สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าช่องผมนะไม่ได้วิเคราะห์นะคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเดียวนะช่วงเช้ามืดนะครับประมาณช่วงเช้าๆเลยนะประมาณตี 4เนี่ย นะผมมักจะนำนะด้วยข้อคิดนะสะกิดใจนะหัวข้อธรรมะที่น่าสนใจ ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับชาวบ้านฆราวาสไม่ว่าจะเป็นโลกธรรมธรรมที่เกี่ยวข้องกับโลกโลกิยธรรมหรือว่าธรรมเพื่อความดับทุกข์พ้นทุกข์นะครับโลกุตตรธรรมเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับ อย่างที่บอกนะครับนะถ้าท่านวิพากษ์วิจารณ์มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเรียกว่าเห็นต่างประการใดนะครับ เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ให้ความคิดเห็นมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็จะฟังนะครับว่าชี้แจงไปตามเหตุตามผล แต่ว่าถ้าเกิดท่านคอมเมนต์มาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะถ้าผมคิดว่ามีประโยชน์นะผมก็จะนำมาชี้แจงเล่าสู่กันฟัง ก็มีผู้รับชมช่องหนึ่งเนี่ยนะคอมเมนต์มานะก็พูดว่าช่องธรรมะหัวใจมาร ถ้าท่านไปโพสต์นะครับเป็นคลิปนะสักที่หนึ่งเป็นช่องของท่านเองเนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ถ้าท่านจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีช่องธรรมะ นะที่บอกเล่าธรรมะที่ไม่ตรงนะคลาดเคลื่อนไปหรือเป็นการหลอกลวงนะหรือเป็นลัทธิแปลกประหลาดอะไรต่างๆนานานะครับ แต่การที่ท่านมาคอมเมนต์ในช่องผมแบบเนี้ยนะบอกว่าช่องธรรมะหัวใจมารเนี่ย ผมอ่านนะจากเจตนารมณ์นะอ่านจากสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยต้องเตือนกันนะครับว่ามันเป็นคำพูดติดกรรมที่มีโทษอะไรบ้างนะครับจากเจตนาของท่าน ที่ส่งออกมาผ่านคำพูดนะครับเล่าสู่กันฟังนะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายท่านนะ เวลาไปท่องในสื่อโซเชียลนะครับถ้าเรางดความคิดเห็นได้นะไปวิพากษ์วิจารณ์ปรักปรำผู้อื่นเนี่ยจะดีเพราะมันมีโทษนะครับมันมีบาปกรรมติดตัวไป ประการแรกนะครับนะคำพูดติดกรรมที่มีโทษเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นการกล่าวเท็จ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง การกล่าวร้ายการใส่ร้ายนะครับทำให้เข้าใจผิด นะต่อช่องผมนะครับ แล้วก็ท่านไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยบริสุทธิ์ใจนะครับที่ประกอบไปด้วย เรียกว่าปัญญานะแต่ว่าท่านวิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยที่ไม่บริสุทธิ์ใจนะประกอบไปด้วยความโกรธ ความเกลียดชังซึ่งนั่นคือการติดกรรมเป็นอกุศลกรรมนะครับ ผลที่จะตามมานะผมมองเห็นนะครับก็เตือนกันก่อนนะเผื่อวันหนึ่งเนี่ยชีวิตท่านเจออุปสรรคปัญหา นะครับเช่นนะครับความเสี่ยงนะครับความเสื่อมแห่งทรัพย์นะไม่ว่าที่มาจากทางไหนอ่ะ คือพูดง่ายคือประกอบการงานนะอาชีพอะไรแล้วแต่มันไม่ขึ้น นะเป็นเพราะว่าท่านได้ทำบาปกรรมไว้นะความเสื่อมแห่งทรัพย์นะไม่ว่าจากทางไหนความเสื่อมนะจากความจริงคือท่านจะหาความจริงไม่ได้นะครับก็ ขาดคนเชื่อถือหรือท่านพูดสิ่งใดไปนะก็ขาดความเชื่อถือเพราะว่าท่านปักปำใส่ร้ายผู้อื่นนะครับ แล้วก็ความเสื่อมนะครับจากความหลงผิดนะทำให้ท่านไม่สามารถรู้ตามความเป็นจริงได้นะครับ อาจจะหลงตัวตนหลงบุคคลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะเป็นผลที่ตามมาจากคำพูดติดกรรมที่มีโทษของท่านนะครับ ผมเห็นเดี๋ยวนี้มีช่องนะที่พูดถึงเรื่องของกรรมวิบากกรรมแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการแก้กรรมอะไรเยอะแยะไปหมด ต้องไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆนะจึงมาเตือนกันว่าเห็นคนยุคสมัยนี้บางทีเล่นสื่อโซเชียลมีเดียไม่ทันคิดนะครับก็นึกว่าพูดไปไม่มีผลอะไรพูดลับหลังคนอื่นนินทาว่าร้ายคนอื่นนะครับโพสต์โดยการเป็น account หลุมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นกล่าวเท็จนะใส่ร้ายคนอื่นกล่าวร้ายนะครับทำให้เข้าใจผิด ถ้าท่านคิดไม่มีผลเนี่ยต้องระวังนะครับผลมันก็คือท่านทำอะไรไม่ขึ้นเสื่อมทรัพย์ต่างๆนะเจออุปสรรคปัญหาเจอคนเข้าใจผิด นะเจอคนใส่ร้ายใส่ความอะไรต่างๆนานาเป็นผลนะครับ ผมก็จะไม่นะครับลบไอ้ข้อความของท่านนะคำวิพากษ์วิจารณ์นะว่าช่องธรรมะ หัวใจมาร เผื่อว่าวันหนึ่งนะท่านเจอวิบากกรรมเล่นงานนะแล้วท่านนึกไม่ออกนะก็ย้อนกลับมาดูที่ช่องผมแล้วกัน แล้วค่อยไปขอโทษขอโพยที่หลังนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าผมจะรับรู้รับทราบหรือไม่นะ เราสู่กันฟังให้ได้สติปัญญากันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ